坐着那军舰看花东。
จีนได้เผยแพร่ MV โฆษณาชวนเชื่อระบุว่าเรือรบกองทัพจีนได้แล่นเลียบชายฝั่งตะวันออกของไต้หวันแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์เทือกเขาภาคกลางและทะเลสาบ7ดาวของฮวาเหลียนและไถตงด้วยพร้อมพาดหัวโตๆว่าไล่ชิงเต๋อลุกลี้ลุกลนแล้วตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเฟกนิวส์คุณชัยหมิงเยียนอธิบดีกรมความมั่นคงแห่งชาติของไต้หวันนะครับได้ระบุว่าเราต้องใช้เวลาอย่างมากในการตรวจสอบความจริงซึ่งพบว่าเป็นข่าวปลอมทั้งสิ้นโดยจีนนั้นพยายามทำสงครามจิตวิทยาในทุกรูปแบบกับไต้หวันจึงได้แจ้งให้หน่วยงานราชการทุกระดับเตรียมการรับมือเอาไว้พร้อมแล้วนะครับ ครับการซ้อมรบรอบไต้หวันของจีนปิดฉากลงแล้วแต่สงครามจิตวิทยาก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องกรมความมั่นคงแห่งชาติไต้หวันวิเคราะห์ว่าจีนใช้ทุกรูปแบบในการกดดันไต้หวันนอกจากการซ้อมรบแล้วยังพยายามปล่อยข่าวปลอมว่านั่งอยู่บนเรือรบของจีนชมวิวทิวทัศน์ฮวาเหลียนและไถตงของไต้หวันและยังใช้มาตรการทางการค้าและการทูตกดดันไต้หวันในทุกมิติอย่างต่อเนื่อง ไช่หมิงเยี่ยนยังบอกว่าการซ้อมรบของกองทัพจีนนั้นจะมีขึ้นเป็นประจำและอาจจะมีการซ้อมรบในลักษณะที่ผ่านมาเป็นแผน C นอกจากนี้จีนยังใช้วัฒนธรรมมาทำสงครามแนวร่วมกับไต้หวันอย่างต่อเนื่องด้วยอย่างเช่นการเชิญศิลปินนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงของไต้หวันแสดงความคิดเห็นสนับสนุนแนวนโยบายการรวมชาติของจีนเองกฤษณัย สายประภาสรายงาน